อ๋อปลาสวายเลยวะเนี่ย
ตอนแรกได้ขึ้นสวรรค์เลยตอนแรก
ตอนนี้แหละชีวิต
ว้า โอ้ย
ป่าตัวเพื่อนตัวง่ายพูด
เนี่ย
ตอนนี้พูด ตำนานเรื่องแกหีวะ เบี้ยวยอมเลยเลยนะตรงนี้นะ
โอ้ เพิ่นเพิ่นว่าปลาตัวนี้จะซ้ำของเพิ่นเลยเนาะ
นะเบี้ยวยอมเลยเลยนะ มันที่ เรื่องนี้เนี่ย
ก่อนกิน จะไปเป่าเมื่อจะฝ่าไปหลังหิวจะ เอานางลงสีอ้ายเด็ก
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สบายดี
สามครับ
สวัสดีครับ
เออ สามครับ เตยครับปล่อยครับ เสนอตอนนี่ นี่พวกเขาสีไป ยังก็ไว้
ลงหนองอ่ะ
ลงหนองเฮ็ดยัง
เอาป่า
เอาปาก ไปล้างหนองเลยมั้
ล้างหนองก่อนว่าซั่น
แต่ว่าแต่ว่าบรรยากาศมันนี่คือว่า ฝนตกลิ้นดีนะมื้อนี้นะ
บรรยากาศมื้อนี้เหมาะกับการนอนนะของเรา
กูก็คิดคือมึงอะไรบอย
บรรยากาศมื้อนี้
เนาะ
กูเบิ่ง
เปิดเปิดแอร์เลยดิเนาะเปิดแอร์เย็นๆเหรอ
กู เออกูมาสังเกตมันแล้ว ภาพรวมมันคือว่า ไม่ได้เลยมื้อนี้แต่ก็ได้อยู่มันเอามาด้วยใจมื้อนี้นะ
ไหน เอาเรื่องความรู้สึกใจ
อืม เดินทางไปทุกๆครับ
มีแต่คุม แบบนี้แหละ ใจต้องสู้ไปทางนี้นะ
บ้านนอกพวกนา
อ่ามันเนาะ
ปัญญาไป อันนี้
เครียดแล้วนะ
เออ
โอ้ ว่ากูไม่ได้ อ๋อมันทาง
หลายเทื่อแล้วมึงว่า ว่าว่าประสดนะ
เออ
เวลาโทรไปเนาะคันเขาคันโทรไปแล้วบ่ฮับแล้วมันโทรมาปุ๊บ เอามึงโทรมาอย่างเออยาแหละวางซะ เครียด ปัจจุบันน้อยใจ แล้วลงใครจูแอด
นี่นี่คือบรรยากาศของหนองเขาเนาะ
โอ้พุ่นกับเจ้าลุงอยู่พุ่น พุ่นอยู่นาพุ่น ทุ่ง ฮอดแล้วแห้วรอด โอ้ย ฝนฝนฝน
นี่ไอ้จ้ะ
โอ้เขาขึ้นอยู่พุ่น เทิงพุ่น โอ้บรรยากาศสวยมาก
ไป จ้ะ
ฮะ
นอนได้วันนี้
นอนแล้วแบบนี้
ชีวิต ตอนนี้แหละชีวิต
โอ้บรรยากาศมันได้ดีเนาะ แหม
เอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวภาพบรรยากาศไป
เขามาลงเหรอหลายเติบเลย จังหน่อยก่อนบอก
ฮะ
หืมไปเลยวะ
เออไปเลยแล้วไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออเห็นบ่คิดกันเลยเล่น
ไป
อ่ะเดี๋ยวไปลงหนองก่อน Let's go
มื้อนี้เราก็ได้มาลงหนองเนาะมื้อนี้เนาะ ปลานิลเนาะ
นะ
บรรยากาศรอบนอกเนาะ
แล้ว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 
เอา
ยังเหลืออีกยังเหลืออีกสี่ร้อยโล
อ่าสี่ร้อยโลเนาะ
ตาเต็ม
โอ้สุดยอดหลายมื้อนี้นะคุณนะ ว้า
ไปเฮ้ยนะ
ปลาในคำเนาะ เนี่ยมึงไหม
นี่
โอ้
มา
ปลาสวายเลยวะเนี่ย
เออได้แล้วเพิ่นเอามาได้แล้ว
คักหลายคักหลายอ้ายมื้อนี้
ที่นี่ใส่มันพวกเขา
เอียดเขาไปแก้ไปที่มา
เออ
นั่นน่ะ
แม่แล้ว เอามาเป็นตัวประกอบซื่อๆมือนี่นะ
อ่า
หาเจ้าของฟาร์ม
หาเจ้าของฟาร์มเนาะ หาเจ้าของฟาร์มบ้านนี้นะ บรรยากาศรอบฟาร์มตอนนี้กำลังดูด น้ำออกเนาะ บรรยากาศคือว่าดีแฮงมื้อนี้ คักสุดฝนตกได้ นะ
อ๋อเมื่อกี้นี่เห็นปลาตัวบักใหญ่นะ
มื้อนี้
ตัวปลาตัวเพื่อนตัวบักใหญ่
เออ
ปลาสวายปลาไงครับไงมันก็หลาย
เฮ้ย ทำเลยพี่ เออคือมันเสร็จแล้วว่ะ นั่นเหรอบ้า
เห็นแล้วพี่ ถูกเลขบ่
นี่ไปไหน
ก็ได้แปลงเครื่องอุปกรณ์สิแก้เพิ่นเนาะ
ขึ้นมานี่เนี่ย
อ่า
แกได้ปลาแล้วก็ ใส่นี่ไว้
อ่า
นี่นะ
วิธีการแก้ปลานะ
เฮ้ย
ฮะ
เอิ้นให้เราดู
ไปยัง
เจ้าก็ได้แต่แก่ป่าแล้วเจ้าไม่ได้แก่หีแล้ว
เราสำนานเรื่องแก้หีวะ โอ้เดี๋ยวสิวะ
เฮ้ย
โอ้นี่
อีปลาตายปลาตาย
นี่
ตาไปพูดแน่เนาะ
เอานี่ออกก่อนบ่นะ
ฮะ ว่าปกติได้เอาอันนี้ออกก่อน
เอาอันนี้ อันน่ะฟาร์มออกก่อน
โครงไก่ ฟาร์มออกก่อน
ฟาร์มออกก่อน ยกออกก่อนแล้วจึง
แม่น
แล้วจึงอันน่ะเอาปลาออกเบิด แล้วจึงเอาห้องเรือนมาตั้งใหม่
มึงคิดได้เท่านี้วะ
เอาท่านเอาตั้งที่ก็ได้
นี่นะ
ยกปลาขึ้นเออยกฟาร์มขึ้น
เออ
ยกฟาร์มขึ้นแล้วเขาเอา เอาเอานองนี่ไปไว้บนนั่นก่อนเอาไว้ฟาร์มนั่นก่อน
เออ
แล้วจึงเอาเอาฟาร์มลง เห็นภาพบ่ เอาฟาร์มลงแล้วเขาไปเอาปลาอยู่อยู่อยู่หนองพุ่นมาเลยตัวเขายกหนองออกเลยเนาะ
เออ
เออยกหนองไปไว้อยู่อยู่แดดทางข้าง เออแล้วก็เอาปลาออกเบิดแล้วแล้วเขาก็จึงยกหนองกลับมาคืนมานี่นะ
เออ มึง มึงก็ได้กินยาแบบเศร้าเลย
กินเยอะ
มันคือไหลใช่ปะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใช่
นี่แหละ แล้วเล่นเกม Free Fire ปะ
บ่
นี่แหละวงมันอ้อมนะ
โอ้ตีวงอ้อมเข้าเธอหน่อยเท่าไหร่
เออตีวงอ้อมเนี่ยอะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ย มันคือเกม Free Fire เขาเล่น
นี่ อืม ทีมงานสองไอ้น้อง
เอา ระวังเต้นเดียวเลย
ระวังอ่ะ
ทำเขาแก่นะ ระวังเขาบ่ให้
ไป
เอาเลย ที่เป็น เรียนมาสามเรียนมาสองปีละสามปีเมื่อไหร่ที่เป็น
เนี่ยวิธีการเอาปลา
เป็นวิชาการมันดีเนาะการเป็นวิชาการเนาะเนี่ยมาคุมเครื่องจักรมันดีอย่างนึงเลย
ใช่
เป็นวิชาการคนนี่มันดีเลย บ่ได้เฮ็ดหยังบ่ได้ออกเหงื่อเธอแฮงหยัง
อืม
มีแต่เบิ่งซี่ เด้อเด้อ นายจ้างเบิ่งเบิ่ง เบิ่งเอานายจ้าง
อ๋อนายจ้างมาละวันนี้เนาะ
นี่ลูกจ้าง
ใช่
มามามา
เสือ
มาตัวเพิ่นไว้แล้วเพิ่นเสียน
หามขึ้นมาเทิงที่
พาไปในเพิ่น
ไปหยัง
อ๋อตัวใกล้นี่
ไปหยัง ซ้ำนี่แหละ
ฮะว้า
ทำไมคนไทยฮะเขาเอิ้นป้าอย่างนี้
ตอนมันฮดนี่ตอนมันแข็งยังที่ใหญ่กว่าอีก
เปรี้ยวยอมเลยเลยเนาะในนี้เนาะ
โอ้เพิ่นเพิ่นเพิ่นว่าป้าตัวนี้กับซ้ำของกันเลยเนาะเอา
ห้ามกูเปรี้ยวยอมเลยเลยนะห้ามกูเปรี้ยวเลยนะ
ตอนมันฮดคือตอนมันแข็งยังไง เห็นป่ะนี่แหละวิธีการเอาปลาขึ้น หลังจากที่เลี้ยงมาจักเดือนก่อนลูก ลูก เลี้ยงจักเดือนก่อน เจ็ดเดือนได้ขาย
ป่าธรรมชาติเลยนี่
ธรรมชาติเฮ้ยกินไก่เลยไม่ได้กิน
เออ
ไม่ได้กินหัวอาหารเนาะ
ไม่ได้กินอาหาร
เออ ถ้าน้ำแห้งก่อนเนาะ เห็นบ่ นก นกเออ โอ้ดีที่เพิ่นไปปีกตัวนี้ว่ะ
ได้กับเจ้ามันจับง่ายๆอ่ะ เอาจับแล่นลงฟองมัน
มันซื้อบักบอมนี่นะ
เออ
มันของแท้
แล้วสิเฮ็ดหยังกับมัน ฮะ
ได้นี่นะพม่า
อืม
อืม
พม่านี่นะตีได้
อืม
ร้อยสองสี่
คันเขมรดิ
ร้อยสองสี่
เนาะคันเขมรดิ
ค่าตีได้นี่
เขมรน้ำตีไทยเลยเด้เขมรนะ
เอาแบบตุ้ยเลยวะ
นี่ก็
เอา จักหน่อย จักหน่อยค่อยลงใหม่แล้วไปเจอกันอยู่พุ่น
เห็นถ่าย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 บรรยากาศตัวนี้ที่เพิ่นเบิ่ง
หึ ไม่กูกำลังสิครอบแล้วกูจะตัดแล้ว
ต้องถ่ายบรรยากาศตอนเอาปลาขึ้นเลย
เออ
นั่นเลยเด้ เบิ่งไหม
เออ
ตอนเอาปลาขึ้นนะเลยเด้ เด้เห็นปะ เห็นปะ ตอนเอาปลาขึ้น
เห็น
เนี่ย ที่เบิ่ง
บักนึงจับไก่บักนึงจับปลา
หากินมันเนาะ
หากินหมานเว้ยพวกนี้
ปูน ปูน ปูนปูนปูน
ชิดเอายังมาใครนะ
ไป
เป็นตะคีงนะ
อย่าบอกไปเด้อมีเสี่ยวเมื่อให้แม่
มึงเช่ามาให้แม่มา
เลย มิดมิดไว้ เวลรถ สามเขาเลาะเก็บปลาเน่าไปไปเฮ็ดปลาแดก กูว่า กูว่ามันเดี๋ยวเขาสิได้นะคุณหมาย
อืม
เก็บเนาะนุ่งเนาะ เก็บปลาเน่านะจ๊ะ เฮ็ดตัวนี้มันโอแซ่บนะป้าว
อืม
มื้อเช้านี่กูก็ใส่แล้วเด้
ใช่ยัง
เช้านะเอ้ากูบ่านะกูเห็นกูเห็นกูบ่ากูใส่เลยมื้อเช้านี่
ใช่ยัง
ฮะใส่บาตร กูมาอีกกูใส่บาตรแล้วแล้วกู ขี่รถมาอีกกูเห็นกูบ่าอีกนี่กูก็ใส่อีก
ใส่บาตร
ใส่พระ
ใส่คูบา
เออใส่กูบ่าละ
เออ
ถือว่าเสมอกันวันนี้เขาเอิ้นว่าสินเสมอ
โอ้
นี่แหละครับที่มาของคำว่าสินเสมอ
เย็ดออกจ๋าว
เออแมนวีเอสออกเจ้าเสมอ
เพราะว่าอัน อันเรื่องเรื่องบุญเรื่องอย่างเขาเห็นชาตินี้นะบ่ได้เห็นชาติหน้าเด้
เป็นหยังก็ว่าซั่น
เอ้าคือมื้อนั้นมื้อเข้าพรรษาเนาะ
เออ
บูรพาผู้สาวกูไปใส่บาตร
เออ
ตอนแรกได้ขึ้นสวรรค์เลยตอนแรก
ว้า ว้า คักเลย
เห็นน้ำตาแล้วนะบุญนะ
นี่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  เอาเฮ็ด
มันเน่าดิเด้
เออนี่แหละปลาแหละไปเฮ็ดปลาแดกนะปลาเหยาปลาเน่านี่แหละนี่นี่เอาไปเฮ็ดปลาแดกอืมนั่น
มันไปเฮ็ดปลาแดกสิวะ
อันนั้นอันนั้นฟรีด้วยนี่
ของฟรีแล้ว
อ่าเอาไปขายโลห้าสิบวันนี้เอาเฮ็ดปลาแดกละไป
เต็ม เย็ด
นี่มันเห็ดส้มปลา ส้มส้มปลาส้มปลาน้อย
อืม ส้มปลาน้อยคาแม่
อันนั้นกองข้าวน้อยอันนั้นน่ะ
มา
อืมอันนี้อันนี้ข้าพ่อ
ในเดียวเนี่ย
อันนี้ ล้างดีๆใส่น้ำเกลือ ดีใส่น้ำเกลือแล้วก็คั้นคั้นเกลือคั้นส้ม เป็นประโยชน์อยู่ด้วยนี่
โอเค
หัวปลาเนี่ย
ไม่ใช่ยัง
ฮะ เห็ดปลาแดก โอ้ไข่พะนะ ไข่นะ ไข่ เนี่ย
เนื้อไข่
ทีทีนี่ไข่หำเลยนะ มันไข่ปลาเนี่ยไข่หำไข่กุ๊ก เสาะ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  เสาะเก็ด อี ตัวนี้ตัวแซ่บนะ
นี่มา
อืมเบิดหนองไม่ตัวแซ่บเพราะตัวนี้นี่นี่ ไข่นะ
อืม มีเลือด นั่งดีๆ
อืม
อืม นั่นเลย
สดชื่น กูมักเลยมักดมตด
ฮอดโลบ่ฮอดเนาะ ประมาณห้าขีดหกขีด
เก้าขีดปลาย
อืมเดียวนี่
หลายคนเขาก็สงสัยได้เป็นอย่างคือมักกินปลา
เป็นยัง
ฮะ
เป็นยัง
บ่มีซีนกิน มีหยัง มีซีนกินเลย
กินชีส
อืม บ่มีซีนกินเขาก็ต้องกินปลา
ขี้มันก็มกอยู่เลยนะ
ปลาเนี่ยมัน เวียดลงเพื่อกินอะไรก็เอาเลย
นี่ก็
กินดิบนี่มาแม่
โอ้
เอ้ยพวกไทยชำเหนือแล้วเขาเฮ็ดนะ
เขาเอาเขากินปลาดิบเลยนะ
เออเอิ้นปลาอย่าง
อืมเขากินเป็นตัวแล้วก็ดิ้นเดวๆอยู่
กินไม่ได้นะ
โอ้นี่ก็เก็บเอาแม่นี่นี่แหละ
เออนี่แหละมันมันนั่นแหละขี้มกแซ่นเดียวกันแล้วนะ ผมหมายยังขี้ใจเอาอยู่นะใจเออใจเลยซะนะ อืม
เอาไม้กูนั้น
เอาใจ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 ช่วยกัน อืม ตอนกินเบียร์ยังกินน้ำกัน
อยู่แล้วกูจะจอกเนาะ
เออ กินวงเดียวกัน
บ่
คนละวงอีก
ข้างโต๊ะบ่ข้างโต๊ะ
อ๋อ แต่ว่าไปน้ำกัน
บ่คนละคัน
อืม ถือว่าได้ไปน้ำกันแล้ว
แต่ว่า แต่ว่าไปจุดเดียวกัน
บ่คนละบอน
<laughs> สรุปบ่ได้กินน้ำกัน
แม่น
<laughs> กินก็บ่กินซะนะ นี่แหละหัวใจรัก หัวใจรักการเฮ็ดปลาส้มนะ
อืม
ถอดตัวนี้ออกบ่ ที่ มันสิมีอันนั้นอยู่นี่
ล้างให้มันสะอาดไว้นั่นซะ
ล้างมันสะอาด
มันทำจีเหม็นมา
มันมีคราบ อันนั้น คราบอันนั้น อันนี้นะคราบอันเลือดคราบ ล้างให้มันสะอาดจนปลาขาวจน มันจึงไปหมักเกลือเห็นบ่ ขูดออกเบิดนี่พวกนี้ ขูดออกเบิด นี่ขั้นตอนที่หนึ่ง ล้างแล้วเนาะล้างแล้ว ขั้นตอนที่สองวันนี้นะ นี่ขั้นตอนที่สองเราก็มา ล้างเกลือบัดนึง โอ้ ล้างเกลือล้างให้มันหั่น ล้างเอาน้ำ เลือดออก โอ้
เอฟเฟกต์อีก เอฟเฟกต์ควัน
อ่าเอฟเฟกต์ควันเนาะ เกลือเอาหลายแล้วเนี่ยต้องกี่ทีมัน สี่ช้อนชา <laughs> หมักเกลือสี่ช้อนชา
ใช่ป่ะป่ะไป
หมักไว้ประมาณ
แล้วก็มาล้างมา
อืมเราจึงมาล้างหมักไว้ประมาณ
ล้างแล้วจึงมาคั่นอีกทีนึงมา
อืมสองชั่วโมง ซี้นมันหั่น
เกลือมันดูดความชื้นออกเลย
บ่มีนะอยู่ตามหน้า
นี่ลักษณะ
เขาบ่มีเขาเศร้าเลี้ยงแล้วเขาไปอยู่เบิ่งตอนนี้เลยเจ้าเขาสมอนไหมแถวสมอนหลาย จะเขาไปโลด ที่เขาไปโมน บ่บ่
อ๋อ
มันมี
ขัง
มันมีป้ายติดอยู่หั่นดอก
ไข่
มุมมุม
ทางทางเขาสมอนทางเขา
แม่ไข่ก็หลายเนาะ
มุมมุมมุม
เนาะ
นะ
มุมเลย
แม่นแม่นใกล้บ่ลูกลูกไป
มุมกลับ อืมใจจริงไว้บ่
อืม
นี่ไงเขาให้ดัดว่ะ
อัน
อืม
เจ้าขี่ไปมันจะมีปั๊มน้ำมันดอกใกล้ปั๊มน้ำมันไปมันมีทางแดงเขา
อืม
ทางใหญ่เลย เบื้องขวาตอนไป แม่นหลายแถวนั้นเขาโอเค ได้ อืม <laughs> งม
อืม
คำบอนคำบอน แม่นแม่น
นะมาถ่ายแม่กูเช็ดให้เบิ่งนี่นะ
ว่าดีให้บักดัดนั่น
บ่ยากหรอก
อืมเจียวปลาไปเลย
บ่บ่เข้าไปโลด
อืม
เจียวไข่ปลา
เดี๋ยวไข่ปลา
อืม
แม่น
ดัก งงเลยดัก
ฟังท้ายถึงเป้าสามสิบบ่ เดี๋ยวบ่เป็นหยัง
หอยมันคือ คำโบราณนะหอย
อืม เดี๋ยว
อืมกินห้ามว่าเออ
กินข้าวบ่ปากเออ
กินห้ามว่า
กินอาหารบ่
ผมหน้ามุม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 
บ่มันห้ามเว้าคำใหญ่โพดมันแขน
เออ กินคำใหญ่กันบ่ จริงๆมันก็อยากเบ้าเนาะ
อืม
อืมใช่ไปตำหุ่งอ่ะ
อืมครับ ใส่น้ำปู น้ำปูหลวงพระบาง อืม
กินไปอีกแล้ว
เออมันจะอิ่มแล้วเนี่ย นุกยังไม่ได้กินไปเนี่ย
บ่สุดบ่รู้สุดจังบ่ยากนะ
อ๋อ มันจะเบิดก่อนเลย
เอาละ บัดนี้ที่กินน่ะ ลองชิมคำนู้นเลย คำหน่อยนะ
กินแต่กลางนี่เลย
อืม
กินได้
ใจจังไหนบุ
เอามันกินได้กลางน้อยนะ กินรสกลางผู้มีกระทะ
มาปะ
ผู้มีกระทะก็อยู่
อืมชอบไปหนุ ชอบเลย
คิวของเพชรเลย
อันต้นนี่ก่อน
จืดมึงว่าเฮ็ดมึงเพชรนะ
เดี๋ยวมันเบิดแล้ว
มึงก็ซีมึงดูแม่งซีมึงบ่มึงก็จืดเพชรนะ
มันได้แล้ว อ่า ไปซื้อไปมึงต้องชิมก่อนนะ
หักซีมก่อน
ซิมกันสิหุ้ม
ตัว
ได้
ตัวได้บาทแล้วมึงเอา
คิว มันกัดมึงแล้วมึงคิวไป
อืม
แต่ก็ถามลูกค้าเขาว่า คิวบ่ คันว่าเขาบอกคิวเลยเขากัดลองเบิ้ง
กัดเข้าตัวโอเคเลย ขายเครื่องแล้ว
เขาจะขายเนาะโอ้บ่แน่ใจเลยลองกัดอีกดูสิ
โอ้เบิดเบิด
<laughs> กัดจนคิวหมดเลยวะเนี่ย
กินให้มันครบ จำจะป่า
เท่าเด้อ เท่าละ
บ่ผักไปเด็กนิดนึง บักลูกอาเลยกินคำที่สองอิ่มแล้ว
มันมีเงินก่อนเด้อเอา
เนี่ย
พาไปจ้างผู้สาวมาลงน้อง
เนี่ย ฮะ
ไปจ้างผู้สาวมาลงน้อง
จ้างผู้สาว
อืมเจ๊เจ้าที่ให้เท่าไหร่ให้แสนหนึ่งเลยป่ะ
โอ้
มีหาก็จะไป
ล้านหนึ่งนี่ เอาทีมงานหนึ่งเก้าสัวมา
โอ้ไปไกลๆเลย กูแล้วนั่งค่ะ ลอยตะลงรถไว้ย่างค่ะ
ไปไปมือมือมือ
เนื้อฝ่าไว้หลังทีว่าเสร็จ ผู้สาวของนกครับ
แล้วสั้นก็เอามาพากันเอามา
พูด
อ่ะ
ในรถทางไอ้ช่วงวะ
บางทีมาส่งเขาก็เอารถจ้างมาจาก
อืม
อ้อนนี่
ผู้สาวเมื่ออีเมลเอาอ่ะนะ
นางอยู่โซฟากับบังดำนะ
ผู้สาวสูบไพลอตนะ
ตามคนกับตอนสาวเปล่าบางทีมาส่ง
เออ
จะไปเป่าเมื่อจะเป่าผู้หลังหิวจะ เอานางอ้ายเด็กกับบอกบักดำกับนาง
มันแม่นพวกอยู่เคลื่อนเหรอวะ
เออ
เอ้
เออ
มาหน่อยสามคน
ย
เป็นตาสั้นก็เอามา
เจ้ามาแล้วเอา
อืม
เอ็นุ่มมีการแซะแต่ สาวมาเลยสาวมาเลย
เจ้าไป
เป็นตาสั้นก็เอามาเลย
สาวมาได้
กูจะไปนอนแล้วตรงนี้
เอากันว่าสินั่งกินน้ำเอาอยู่เมียจัดมา มาเบิ่งไปเบิ่งมาโอ้แล้วสิมาผิดกับเมียกับผู้สาวพวกนี้นี่โอ้บ่คุ้มเว้ย รูปดืนแล้วนี่ เมื่อก็
อ๋อมันท้ายไปหมดแล้วมึง
เออ เอาลงแล้ว
ห้ามห้ามตัดออกเลยวิดีโอกันตัวนี้เลย
เออ
สาวเลยที่ป้าของแจ๊ขนาดสาวเลยที่
เอาแล้ว
เมียป่า
เมียตี
เมียตี
นั่นกับได้กับบังหนี
โอ้เจียวแซ่บเลยเห็นไหม
แซ่บแซ่บ
แซ่บเลยเจียวเลย
กินทำไงถ่ายคลิป
แล้วสิแม่ เมื่อกี้
เนี่ย
แม่เอาใส่
เอาย่าให้พัวเราพัวเราเจ็บท้องแหงมาจะผุนแล